อีกข้างหนึ่ง
ใส่ชุดนี้ด้วยนะ
ก็ใช่อะสิไม่ต้องเปลี่ยนชุดหรอกคุณทำได้อยู่แล้ว มาเลย Come on เร็ว Come on เร็วฉันพร้อมแล้วลุกมาเลย เหนื่อยอะ
คุณก็รู้ว่าผมแรงเยอะ
ปากดีแบบเนี้ย ดีขึ้นแล้วใช่ไหม
ก็ไม่รู้สิ คงดีขึ้นแล้วมั้ง
ต้องห่วงนะ เดี๋ยวเราก็เจอมาเรีย น้องเจอเธอแน่ๆ
ก็เป็นไปได้นะ
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ ฉันจะอยู่ข้างๆคุณเสมอนะ มีอะไรเหรอ?
ความหวังในการตามหาพี่สาวของเขายังไม่มอดหายไป สังหรณ์ในใจฉันบอกว่า ครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งที่ทำให้เขาได้เจอพี่สาวของเขาสักที ตลอดเวลาที่มาเรียหายไป เขาคิดไปต่างๆนานาว่ามาเรียอยู่ที่ไหน เธอมีเหตุผลอะไรที่ไม่บอกเขา หรือติดต่อเขากลับมา อาจจะเกลียด หรือโกรธ หรือโดนขังไว้ แต่ทุกเหตุผลที่เขาคิดไม่ make sense สำหรับเขาเลย บางที เหตุผลเดียวที่เข้าท่าสำหรับเขา คือสิ่งที่เขาไม่กล้ายอมรับมันมากกว่า
คุณ อาเมน เมื่อวานฉันขอโทษด้วยนะ ฉันแค่ไม่อยากมีปัญหากับสามีอ่ะ
สรุป คุณรู้จักมาเรียใช่ไหม
ใช่ ฉันรู้จักมาเรีย เราสองคนเคยเป็นแฟนกัน
แล้วมาเรียอยู่ที่ไหน
มาเรียอยู่ข้างนอกอ่ะ ตามฉันมาสิ
อยู่ข้างนอก
ไปแล้วคุณ
และมันก็เป็นจริงอย่างที่เขากลัว